นี่เป็นการมอบตะกรุดนะครับตะกรุด
ดู คมมีด
นะครับเมื่อกี้กรีดไปผิวหนังไหนดูผิวหนังอีกที มีรอยช้ำเลือดช้ำหนองโอ้เป็นรอยเลยนะครับแต่ไม่ทำให้เลือดพุ่งออกมาไม่มี ครับเรียกว่าเป็นรอย เหมือนรอยอะไรมาพาดผ่านเท่านั้นเอง นะครับแต่ว่าไม่ทำให้ผิวหนังแตกแยกออกมามีเลือดออกนะครับนี่ก็คือวิชาคงกระพันอาจารย์วิชาแบบนี้ที่เขาบอกว่า เหนียวแต่ช้ำในตายใช่ไหม ข้างในอะไรเงี้ย
ก็คือคนเราก็ต้องมีศีลห้าคือต้องป้องกันตัวไม่ใช่ว่าเรามีของคุ้มครองแล้วเราว่าคิดว่าเราจะเก่งเหนือฟ้าอะไรไม่ใช่ครับหนึ่งเราต้องไม่ประมาทครับเพราะของพวกนี้จะคุ้มครอง
บางทีกระดูกหักหรืออะไร
สิ่งที่ความเป็นไปได้หรือคนดีอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเรา
เดินไปเขาฟาดหลังหัวเงี้ย
คือเราก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าใครมาฟาดเรามีของดีเราไม่หลบไม่ป้องไม่กันมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ
คือเนื้อหนังมังสาของคนกับ ความแข็งของมีดเหล็กอาวุธทุกอย่างมันบางทีมันทนกันไม่ได้ครับ
ครับผมแต่อันนี้คือการพิสูจน์ว่าพุทธคุณมีจริงและสามารถป้องกันภัยได้จริงไม่ใช่ท้าตาย
ครับผม
ตอนนี้เราจะมาทดลองนะครับการแทงเขาเรียกว่าการคงกระพันปกติเราจะเห็นว่าฟาดฟันกันผิวเนื้อคนแต่ไม่เคยเห็นว่าคงกระพันบนวัตถุเป็นอย่างไรนะครับที่เขาบอกว่านะผ่าแตงโมไม่เข้าหรือเจาะขวดน้ำไม่เข้าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้อยู่กับอาจารย์เหนาะนะครับผมเชิญครับ
ก็คือเหล็ก อันนี้คือแหลม ความแข็งความอะไรก็คือ
มันเหล็กสอยผ้า
ใช่ครับ
นะฮะ
ว่าที่จะแทงวัตถุเข้าทุกชนิด
เดี๋ยวเอาแขนบ้างดิ
ยาวแขนบ้างนะครับอย่างเงี้ย
แทงคาไว้เลยแทงก็คาไว้เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าเจาะทะลุ โอเคนะครับเราจะเป็นอย่างไร
เออ
นะครับใส่ตะกรุดเลยนะ
ตะกรุดเกาะเพชร
เราสวมใส่ตะกรุดเกาะเพชรลงไปตามตำรับใครนะ
หลวงพ่อปานวัดปานนมโคครับ
อ๋อเราสวมใส่ตะกรุดเกาะเพชรลงไปต้องอาราธนาอะไรไหมอาจารย์
ก็ยังตะกรุดผมปลุกเสกอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเอาแขนบ้าง
ต้องมาถ่ายตรงนี้
โอเค ดูเข็มเลยครับดูเข็ม นะครับ เข็มงอเลยนะครับ ไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับและก็ งอ นะครับตะกรุดเกาะเพชรนะครับของอาจารย์เหนาะนะครับคงกระพันเป็นเอกอุเป็นแก้วสารพัดนึกนะครับจะทั้งโชคลาภเมตตาคุ้มครอง บูชาได้ วิชามหาอุดแต่เรา ไม่ใช่เอาปืนยิงนะครับโหดไปเราจะดูว่าเราจะอุดน้ำยังไงคือเอาน้ำใส่ไปลงไปแล้วก็เทออกมาเทไม่ออกจริงหรือเปล่าเราดูนะครั้งแรกเราใส่ขวดเอาน้ำแล้วเทให้ออกก่อน เนี่ยเราขวดเปล่านะครับแค่นี่ ถ้าเทลงมา น้ำก็ไหลนะครับปกติ น้ำไม่ไหลแล้วครับดู นะครับ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆยังมีน้ำอยู่ข้างในนะครับดู ออกแล้วครับ
อันนี้คือแทงน้ำออก
นี่ครับแทงแยงเพื่อให้น้ำออกแต่จริงๆไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร
แทงทะลุไม่ให้มันออกได้อุดเข้าไป
ดูดเข้าไป
คลายออก
สคายก็ออกโอเคนี่คือวิชามหาอุดนะครับที่เขาบอกว่าอุดนู่นอุดนี่อุดน้ำอุดดินอุดลมอุดไฟแล้วก็อุดไม่ให้เกิดอาการธาตุเคลื่อนไหวนั่นเอง